ไปจังกะลีหน่อย
ค่ะ
แถวนี้สิมีคนใส่บาทใส่แผลบ่โอ้ใส่แต่บาดแผลบ่ต้องใส่
ห่วยมาจากทางไหนเนาะปูเนาะ
โอ้ยมาแต่ไกลอยู่
ฮะเป็นหยังคือได้อุ้ม
อันนี้มาบินติบ
ติบเขา ฮะ
บินติบ
บินติบมันบ่มีเด้อ
เพิ่นบินบาทแต่อันนี้บินติบ
เอ้า
เอาปูบิณฑบาตคือบ่เอาบาตรมา
บ่มีบาท
เอา
บินติบพะนะ
บ่มักบาท
บ่มักบาตร
มักติบเลยบินติบ
เป็นติบเอาซั่นเอากระปุ้นเอาใส่สิบาท
โอ้ยบ่เอาก็ได้
ห่วยคือแสงสั้นเนาะฝน
ปูนี่สิ
เอา ก็มันบ่สั่งสิใส่หยังก็ใส่นี่จ้ะใส่จั่งใด
เอาแต่ปัจจัยเอาแต่ปัจจัย
เอาแต่ปัจจัย
แต่ปัจจัย
เอามันเลือกได้ด้วยเหรอปู่
เลือกได้แม่
เพิ่นจะ
เอาแต่ปัจจัย
เพิ่นจะเอาแต่เงินมันบินเรียกฝนเนาะ
อย่ามันติดกันปู่เดี๋ยวกันเด้อ
โอ้ยอย่าขี้ที่หลาย
อืมเออใบเดียวอะเอาเด้อใส่แล้วเด้อปู่
สังกะลีเหลือบ่
บ่เหลือ
บ่เหลือ
เอาใส่ให้แล้ว
แม่ออกแนวใดนี่ใส่ยี่สิบเอาขึ้นสี่สิบ
เอาเอาปู่ก็เห็นอยู่ขนาดปู่ตาบ่ดียังเห็นเนาะโอ้ตาทิพย์อีหลีเว้ย
เอาสิให้พรลุกขึ้นให้พร
เอาปู่จั่งใดคือใส่เกิบคือบ่ต้องใส่จ้ะ
เอาบ่ใส่กูก็เหยียบน้ำแล้วเนาะ
เอาติ
อันชุ่มเพิ่นบ่ใส่เกิบตีนเพิ่นนั่นขนาดเหยียบตะปูแปดยังโง่ด้วยนั่นน่ะ
อันปู่ว่าซื่อๆก็ได้น้ำลายบ่ต้องมานำก็ได้ปู่มันสิติดหมาบ่ปู่
เอาเด้อตั้งใจ
เร็วๆเจ็บหัวเข่าแล้วจ้ะ
มีผัวบ่
บ่มีจ้ะ
เออเดี๋ยวปูสิมาสุมือ
เอาคือว่าจั่งซั้น
ว่าน้ำก้นเด้อเน้นจังกะลีน้อย
ครับ
แม่ออกเอ้ย
ไม่ออกเลย
มืออื่นเศร้า
หมื่นเศร้า
มาจังหาน
มาจังหัน
<coughs> มีปลาคอ
ที่ปากคอ
และปลาดุก
และปลาดุก
ให้เอามา
ให้เอามา
เอามาเฮ็ดหยังปู่
ไปแก
แอน
ง ใส่หน่อไม้ส้ม
ไปส่ง
มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ใส่ผักอีตู
จะติดตู
หรือผักกะแย
แล้วจะมาแยง
ง ให้ป
ให้ปู
โอ้ปู่คือบ่มาเฮ็ดกินเอาเองลักษณะสร้างปานนั้น
อันนี้คาถา
อ๋อคาถาติ
ให้ปู ได้ ชะแทก
โอ้จั่งซี้ด้วยเหรอ
ยามมือแลง
ง
ให้เอาซอยจุ
ให้เอาโซจู
ไปละเด้อแม่ออก
มันมันเหมือนกับสร้างชื่อเลยเนี่ยบ่แม่นให้พรเด้อปู่
ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
เอาไม่ตบหัวเด้อล่ะปู่
ขาวแท้ละ สังกะลี ขาวแท้ ตินหรือตินมึงจะบาดจะบ่
เฮ้ยเฮ้ยกินน่ะ
ฮะ
มึงเชื่ออยู่บ่ว่าเป็นพระฤาษีแท้น่ะ
ค่ะ ผู้ฤาษีจั่งใดคือเว้าว่า ให้
ว่าวางได้แหน่
ปลาข่อ
อืม
ปลาดุก แกงใส่ผักขะแยง แล้วก็แกงใส่หน่อไม้ส้มพร้อม
ว่าหั้นคือเห็น
มีสั่งพร้อมเป็นก็มีด้วยเหรอ
เอามือไปตบหัวมึงระวังเขา
เออแปลกอยู่นะ
ใส่ของเด้อ
ใส่ของบ่
อีนี่มึงก็จั่งให้
โอ้สาธุ
อืม
กลับไป
เออ
บ่มันเป็นไปบ่ได้
เออ
อืม
อย่าว่าเป็นไปบ่ได้ห่าเขามีวิชาแต่สังเกตเบิ่ง
ฝันอยู่ เป็นไปบ่ได้ ฤาษีซุมื้อเนี่ยบ่มีวิชาล่ะ ถ้ามีวิชาอีหลีอะ คือบ่ไปเอาเลขให้ประชาชนโลด
เออ อืม เออ
อย่ามานี่หลายบ่เชื่อดอก
เออบ่เชื่อเอามึงอย่าว่าแล่นนำพระฤาษีเด้อท้าว
อืม อืม
<laughs>